สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News ไมค์เผย พบผู้คุมทำร้ายด่าทอผู้ต้องขังในเรือนจำกลางดึก ชี้ที่ใดก็ไม่ควรใช้ความรุนแรง นายภาณุพงศ์ จาดนอก ได้โพสต์เฟซบุ๊กเผยว่าพบการใช้ความรุนแรงในเรือนจำโดยระบุว่า วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาประมาณ สี่ทุ่มที่เรือนจำชั่วคราวรังสิตขณะที่ผมกำลังนอนอยู่ที่ห้อง สองทับสอง ชั้น สอง ของตึกกักกันโรคผู้ต้องขังใหม่ อยู่ๆก็เกิดเสียงดังโวยวายขึ้น คล้ายกับคนทะเลาะกัน ผมจึงลุกขึ้นจากที่นอนแล้วโผล่หน้าลงไปชั้นล่างผ่านกรงขัง พบว่าเจ้าหน้าที่ผู้คุมสองคน แต่งกายด้วยชุดลำลองเสื้อสีขาวกางเกงบ็อกเซอร์ ยื่นถือกระบองอาวุธประจำกายกำลังดูผู้ช่วย หรือผู้ต้องขัง ใช้กำลังทำร้ายทุบตี เตะต่อย และด่าทอผู้ต้องขังใหม่คนหนึ่งอยู่เป็นเวลานาน โดยไม่มีท่าทีว่าจะห้ามปรามใดๆ ผู้ต้องขังที่ถูกทำร้ายนั้นเป็นคนวิกลจริตอีกด้วย การซ้อมผู้ต้องขังความรุนแรง ไม่ควรเกิดขึ้นในเรือนจำหรือที่อื่น แม้แต่ที่บ้าน โรงเรียน และไม่ควรเกิดขึ้นกับเพื่อนมนุษย์ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตามถ้าผมปล่อยให้ความรุนแรงเหล่านี้เกิดขึ้นเป็นเรื่องปกติ หรือปล่อยผ่านไปโดยไม่พูดถึง แล้วเมื่อไหร่ความรุนแรงจะหมดไป และสักวันหนึ่ง การทำร้ายร่างกายอย่างโหดเหี้ยมทารุณนี้ อาจจะเกิดขึ้นกับผมก็ได้ หรือนี่คือการขู่ผมอยู่ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ไมค์ ภาณุพงศ์ เรือนจำชั่วคราวรังสิต ห้อง สองทับสอง ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ